บายที่ต่อต้านคอร์รัปชันมันก็เลยไม่มีแต่คุณชูวิทย์เนี่ยเขายังไม่เคยยังไม่เคยมาเป็นสสนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
ผมว่าคุณชูวิทย์นี่เก่งทางด้านประชาสัมพันธ์
ครับ
ประชาสัมพันธ์ตัวเองเพราะ
เห็นบอกว่ามีมีเทรนเนอร์ดีฮะแล้วก็ทีมอีเวนต์ทีม
ครับ
organize แหม
ครับ
ล่าสุดนี่ข่าวเมื่อเช้านี้ครับคุณผู้ชมครับก็ไปตั้งโต๊ะนะฮะไปตั้งโต๊ะเพื่อกระทุ้งทางเจ้าเจ้าของพื้นที่ก็คือคุณบรรหาร
ครับ ครับ ครับ
นะฮะไปตั้งอยู่ตรงก็เลยฮะอยู่ตรง บนบนท้องนา
ครับ
นะฮะแล้วก็พูดถึงในเรื่องของราคาข้าวเรื่องการขาดความช่วยเหลือจากเจ้าของพื้นที่
ครับ
อาจารย์มองยุทธศาสตร์ของการหาเสียงแบบถึงลูกถึงคนแล้วก็ประกาศตัวเองชัดเจนในเรื่องของการอาสาที่จะมาเป็นพรรคฝ่ายค้านโดยตรงเนี่ย
ครับ
เดินต้านคอร์รัปชันเนี่ยอาจารย์มองไงฮะ
มองว่าคุณชูวิทย์นี่ฉลาดมาก
ครับเป็นการฉกชิงโอกาส
นะครับอ่า เออใช่
คล้ายๆตาอยู่ป่ะอาจารย์
ใช่ในขณะที่คนอื่นไม่ได้เอาจุดนี้มาเป็นจุดขายนะครับแต่คุณชูวิทย์เนี่ยเอาจุดนี้เป็นจุดขายเนี่ย
อืม ครับ อืม
ผมว่าคุณชูวิทย์นี่จะได้เปรียบแม้กระทั่ง บางคนนะครับด็อกเตอร์บางคนซึ่งซึ่งผมเคยเชิญมาทำรายการร่วมร่วมกับผมนะฮะก็แล้วก็เคยเป็นอาจารย์ด็อกเตอร์เอ่อเป็นอาจารย์คุณชูวิทย์ด้วยเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ยังบอกเลยว่าเออคุณชูวิทย์นี่เก่งเออเก่งในด้านที่พยายามหาจุดขายมาเพื่อโปรโมตตัวเอง
ครับ ครับ
ตอนที่แกลงไปใต้นะแล้วก็มีข่าวว่าแกหลังเหลืองเจ็บนะผมยังไม่เชื่อแกหลังเจ็บเลยแต่
ครับ ครับ
ไอ้ที่แกทำนั้นมันออกหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์นะ <laughs> แต่
<laughs> คือคือคือซื้อหน้าหนึ่งโดยไม่ต้อง
ใช่ไม่ต้องลงทุน
ไม่ต้องไม่ต้องลงทุนนะ
<laughs> ครับ
ก็เป็นยุทธศาสตร์ที่ที่ใช้ได้ทีเดียวนะ
ยุทธศาสตร์ แล้วแต่ละจุดขายที่แกออกมาตาม
ครับ
ตามสื่อเนี่ยนะ
อืม
เป็นแท็กติกที่
ครับ
เหนือชั้นกว่าคนอื่น <laughs> พรรคอื่นนะครับ
ครับเนื้อเนื้อชั้นนะฮะ
ในขณะที่พรรคอื่นนั้นไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยหรือหรือประชาธิปัตย์เนี่ยซึ่งเป็นพรรคใหญ่เนี่ยผมมองว่าอันนี้ยังอาศัยอาศัยอย่างประชาธิปัตย์นี่ก็ยังอาศัยอำนาจในการที่เป็นรัฐบาลนะ
ครับ
ที่มาออกสื่อได้อะไรได้การเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
แต่สำหรับทางคุณ
ชูวิทย์
ไม่ใช่ฮะทางคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
อ๋อครับ
ผมว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย มีสื่อที่อยู่ในมือของตัวเองอยู่แล้วนะ
ค่อนข้างมากด้วย
ค่อนข้างมากเพราะในสมัยที่เรา
ครับ
เคยอยู่พรรคพลังธรรมเนี่ยแล้วก็คุณทักษิณมาเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยนะ
ครับ
ก็มีการที่คุณทักษิณเนี่ยไปรวบรวมบรรดาสื่อเนี่ยมา
ครับ
มาไว้ในมือเนี่ยเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะในช่วงนั้น
อืม
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
นะครับแล้วช่วงที่เป็นรัฐบาลก็ให้สปอนเซอร์กับสื่อเนี่ยนะผมว่าไม่น้อยแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถที่จะผูกมัด
ครับ
จิตใจของบรรดาเจ้าของหนังสือพิมพ์หรือเจ้าของสื่ออะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเลี้ยงหรือเรื่องให้
ครับ อืม
ให้โทรศัพท์มือถือแล้วก็ให้เงินเดือนเป็นประจำอะไรพวกนี้มันก็มีมีอยู่เบื้องหลัง
อืม กับนโยบายก็ฟังดูเป็นเรื่องของการให้ซะส่วนใหญ่นะหรือการสัญญาว่าจะให้จริงจริงผิดกฎหมายนะอาจารย์นะเดี๋ยวเราต้องไปว่ากันหลังจากที่การเลือกตั้งหลังวันที่สามนะจะมีใบแดงใบเหลืองกันมากน้อยแค่ไหนนะครับเราดูกันสองพรรคครับคุณผู้ชมครับสองพรรคที่ค่อนข้างจะชัดเจนก็คือพรรค
ครับ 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 ครับ
เพื่อไทยนะฮะกับพรรคประชาธิปัตย์
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็อันดับสองน่าจะเป็นคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันสามพรรคก็คือหนึ่งภูมิใจไทยสองชาติไทยพัฒนาหรือ พรรค อะไรนะชาติชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดิน
แผ่นดิน
นะครับแล้วก็ที่มาแรงน่าจะกวาดได้ทั้งหมดนะฮะก็คือพรรคของรักประเทศไทยนะส่วนพรรคอื่นๆฮะอย่างเช่นกรณีพรรคของกิจสังคม
รักประเทศไทยผมยังไม่มั่นใจว่าจะกวาดได้ทั้งหมดนะฮะสิบเอ็ดคนนี่อาจจะได้สัก
ครับ
สามสี่คนสามสี่คนนะครับ
เจ็ดคนสามสี่คนนะฮะสามสี่คนนี้ได้แน่นอน น่าจะ
ครับคาดว่าคาดว่าครับครับ
นะครับนะครับคุณคุณเนวินเนี่ยบอกว่าในส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยน่าจะได้สัก สองร้อยสิบเสียงนะฮะแล้วก็นอกนั้นก็จะมีพรรคประชาธิปัตย์หนึ่งร้อยหกสิบเสียงชนะกันประมาณสักห้าสิบ ห้าสิบต้นบวกลบนะฮะเป็นไปได้นะฮะแต่ทางคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยออกมาประกาศชัดเจนในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาบอกว่าจะกวาดให้ได้ถึงสองร้อยเจ็ดสิบ
เป็นไปได้เป็นไปได้ เป็นไปได้
หรือสามร้อย
อ๋อไม่ผมผมคิดว่าไม่น่าจะได้นะเพียงแต่ว่าพรรคเพื่อไทยนี่เขาเก่งด้านการตลาดนะ
อืม ครับ
แล้วเขาพยายามที่จะตีข่าว
ครับ
ทำให้เกิดกระแสพอเกิดกระแสแล้วเนี่ย
อืม
คนก็พยายามจะเฮไปเลือกเพราะ
ครับ
นิสัยคนไทยเนี่ยชอบเข้าข้าง
อืม ครับ
กับคนที่ชนะนะ
ครับ
ถ้ากระแสดี
ใครใครชนะก็จะไปด้วย
ถ้ากระแสดีแต่ถ้าสังเกตดีๆทางพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ ครับ อืม
สสของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับสสของพรรคประชาธิปัตย์หรือภูมิใจไทยหรือชาติไทยพัฒนาหรือ
ครับ
ชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินเนี่ยเกรดของสสหรือระดับของสสเนี่ยจะต่ำกว่าสสของพรรคอื่นนะ
ครับ
เพราะว่าสสของเพื่อไทยเนี่ย
อืม
ไปโดนร้อยสิบเอ็ด
อ๋อ
ร้อยสิบเอ็ดแล้วอันนั้นเกรดหนึ่งนะสสเกรดหนึ่งถูกตอนไปแล้ว
ครับก็ถูกตอนไปแล้วสองสองรุ่นนะฮะ
นะฮะ
ครับ
แต่ถ้าเบื่อเทียบกันตัวต่อตัวเนี่ยผมว่าสู้สสเก่าๆไม่ได้
อืม
นะครับ
อาจจะเก่งในเรื่องของจรยุทธ์ต่างๆนะฮะแต่
อาจจะเก่งเรื่องการ
ชั้นเชิง
ไม่ใช่ฮะเรื่องการจัดตั้ง
อืม
นะครับเรื่องการที่ไปจัดตั้งทางหัวคะแนนอะไรต่างๆไว้แล้วอะไรเนี่ย
ครับ
ซึ่ง
คือมีบารมีเดิมว่างั้นเถอะ
ผม ผมดูแล้วผมดูแล้วว่าอย่างกกตเนี่ยจะไปจับเอาซื้อเสียงเอาตัวเอาเอาช่วงที่ใกล้เลือกตั้งอะไรจริงๆแล้วเขาซื้อกันมาตั้งนานแล้วเขาจ่ายเป็นเงินเดือนจ่ายเป็น
ครับ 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 อืม ครับ
<laughs> อะไรเนี่ย เขาจัดตั้งอย่างเวลาจะเลือกตั้งทางอบจอบตอะไรพวกนี้นะเขาก็ดูว่าคนไหนที่มีเสียงดีหรือมีวี่แววที่จะได้เป็นอบตอบจเขาก็เข้าไปติดต่อแล้วก็เอาจะช่วยให้
ครับ
ช่วยการเลือกตั้งครั้งนี้นะจะต้องการเงินทองอะไรเขาก็ support
ครับ จริงๆถ้าพูดถึงจะพูดถ้าพูดถึงในเรื่องของการหาเสียงครั้งนี้เนี่ยโดยโดยหลักธรรมชาตินะฮะพรรคที่เป็นรัฐบาลก่อนยุบสภาเนี่ยก็จะรักษาการ
ครับ ใช่
สองเดือนนะก็ค่อนข้างจะได้เปรียบแต่เนื่องจากกระบวนการตรวจสอบหรือกระบวนการสื่อมวลชนต่างๆเนี่ยเข้ามาตรวจสอบก็เลยทำให้ เขาเรียกฮะเขาเรียกฮะมันมีสำนวนเขาบอกว่าหมาตายก็เห็บกระโดดว่างั้นเถอะนะครับคือตัวใครตัวมันนะครับอันนี้ก็เลยทำให้ณวันนี้เนี่ย
ครับ
การโกงการเลือกตั้งในเรื่องของภาคบริบทขององค์กรของรัฐหรือข้าราชการเนี่ยจะทำได้ยากนะแต่จะไปขยายตัวกับคนท้องถิ่นหรือเปล่าอาจารย์ นะฮะหมายถึงว่าอาจจะจับต้องได้ง่ายขึ้นแล้วก็เข้าถึงกลุ่มได้ง่ายขึ้นเนื่องจากว่า เขาเรียกฮะเนื่องจากว่าข้าราชการเนี่ยก็ค่อนข้างจะระมัดระวังตัวในการที่จะให้ความเอื้ออาทรต่างๆ
คงไม่หรอกผมผมคิดอย่างนี้นะ คนที่มาเป็นกรรมการเลือกตั้งจังหวัดเนี่ยนะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นคนของพรรคการเมืองนะ
อืมส่วนใหญ่นะฮะ
เพราะฉะนั้นการจะจับ การโกงการเลือกตั้งเนี่ยผมผมไม่คิดว่าจะเป็นการการจับได้ง่ายนะ
ครับ อืม
เพราะว่าตอนนี้เขาจัดตั้งไว้หมดแล้ว
มันก็ยังมีซิกแซกอยู่พอสมควร
ครับอันหนึ่งที่มีมีข้อน่าสังเกต
ครับ ครับ
ที่คุณรัชตาบอกว่าทางรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลรักษาการเนี่ยได้จัด
ครับ ก็ยังได้เปรียบครับ
มันมันอยู่ที่ว่าขณะที่คุณมาเป็นรัฐบาลหรือคุณมาทำงานการเมืองเนี่ยคุณได้จัดตั้ง
ครับ อืม
จัดตั้งมวลชนของคุณไว้แค่ไหน
อืม
ขณะ ประชาธิปัตย์นี้จะมีการจัดตั้งมวลชน
ครับ
นะครับสังเกตดู
ครับ
จะมีฐานเสียงจริงๆก็อยู่ทางใต้เท่านั้นแหละนะแล้วก็ทางอีสานทางเหนือนี่มาก่อนนี้ก็เคยมีสสอยู่บ้างแล้วตอนหลังนี่ก็ไม่มีเพราะว่าอาจจะมี
ครับ
เหตุผลใดเหตุผลหนึ่งนะที่คนเขาไม่เลือกประชาธิปัตย์นะ
ครับ ครับ
คือไม่อยากพูดตอนนี้ทำให้เขาเสียคะแนน นะครับ แล้ว ขณะที่พรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
ถึงแม้เขาจะไม่ได้เป็นรัฐบาลแต่เขาเป็นพรรค
อืม ที่ทำการบ้านมาตลอดเวลา
ฝ่ายค้าน ฝ่ายค้านเนี่ย
ครับ
เขาจัดตั้งมวลชนมวลชนตลอด
อืม
ไม่งั้นแล้วจะไม่มีจะมีข่าวไอ้ที่ว่ากลุ่มคนเสื้อแดงอ่าอ่า
คือคือมีกลุ่ม สีต่างๆของเขาอะนะฮะแล้วก็รวมทั้งหมู่บ้านที่เกิดขึ้นนะครับในในช่วงสองสามวันนี้ก็อาจจะมีสัปดาห์ที่ผ่านมามีเรื่องของคุณแก้วสรรนะหรือหมอตุลที่ออกมากระทุ้งในเรื่องของกรณีที่เป็นพยานกรณี
ใช่ ครับ
ที่ไปเป็นพยานคดีของคุณทักษิณเนี่ยนะครับนะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้
ครับ
คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยที่ถือว่าเป็นเป็น leader เป็นผู้นำเนี่ยของพรรคเพื่อไทยเนี่ยอาจจะเสียคะแนน หวั่นวิตกนะฮะอาจารย์คิดว่าคะแนนหวั่นวิตกอาจจะมีส่วนช่วยให้ฝ่ายตรงข้ามดีขึ้นไหมอาจารย์
ไม่นะผมไม่มองกันนะเพราะว่าตอนนี้
ครับ
การเลือกตั้งเนี่ยเขาจัดตั้งไว้หมดแล้วนะก็ผมว่าเขาไม่
ครับ อืม ไม่ผมหมายถึงในเรื่องของมวลชนฮะมวลชนคนที่ออกมาใช้สิทธิ์แล้วก็มันมีตัวแปรสำคัญก็คือกรณีของเด็กอายุสิบแปดปีนะฮะซึ่งเป็นสมัยครั้งแรกที่จะได้ไปใช้สิทธิ์กว่า แปดแสนถึงหนึ่งล้านคนเนี่ยอาจารย์อาจารย์มองว่ามันจะเป็นตัวแปรสำคัญอย่างไรบ้างครับ
ครับ ไม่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 กระทบเท่าไหร่หรอกครับผมผมคิดว่าไม่กระทบเท่าไหร่เพราะว่าอย่าลืมว่าเกี่ยวกับเรื่องทางด้านสื่อทางด้านมวลชนทางด้านอะไรพวกนี้ของเพื่อไทยเขาเก่ง
ครับ อืม ครับ อืม
นะการตลาดแล้ว
มีสื่อต่าง
แล้วเขาสามารถที่จะเข้าถึงจิตวิญญาณจิตใจของ
ๆครับ
ประชาชนได้โดยที่เขาเอาจุดอ่อนของประชาชนเนี่ยนะ
ครับ
มาใช้หาเสียง
ครับ
นะครับในขณะที่ประชาธิปัตย์นี่
ครับ
ผมผมว่าเขาอ่อนเชิงเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องทางด้านมวลชนนะ
ครับจริงๆทีมทีมของประชาธิปัตย์นะฮะก็หลายคนก็บอกว่ามี มีทีมในเรื่องของวางยุทธศาสตร์ได้อย่างดีนะฮะแล้วก็เท่าที่ผ่านมานะอาจารย์นะนี่ขออนุญาตที่ผ่านมาเนี่ยทุกทุกครั้งที่มีการปฏิรูปมีการปฏิวัติเนี่ย ส้มมักจะไปหล่นที่ประชาธิปัตย์เสมอนะฮะคือหล่นเพื่อให้ตัวเองกลับมาได้เป็นรัฐบาล
อ๋อนั่นก็เป็นตาอยู่
แล้ว นะฮะแล้วทุกๆครั้งนะฮะคุณผู้ชมครับพอมาบริหารประเทศ ก็เกิดความเสียหายอยู่อยู่ตลอดเวลา
ไม่หรอก
ทำไมเป็นอย่างนั้นอาจารย์
ก็ที่คนเขามองหรือว่าอาจจะผู้ใหญ่เขามองนะประชาธิปัตย์นี่อย่างน้อยก็เป็นพรรคที่เหมือน
ครับ อยู่มานาน
พรรคราชการลักษณะอย่างนั้นนะนะเข้ากับราชการได้อะไรได้เนี่ยเขาเลยจัดวางประชาธิปัตย์ไว้สำหรับ
ครับอืม
เผื่อ
ครับ
เผื่อไว้ปกป้องทาง
ครับ
ข้าราชการเนี่ยได้อะไร
ครับผมว่าผมว่าครั้งนี้นะฮะคุณผู้ชมครับครั้งนี้เนี่ยคงจะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางของตาอยู่ที่ประชาธิปัตย์มักจะได้อานิสงส์อย่างนี้อยู่เสมอนะฮะ
ครับ
อาจจะเกิดการพลิกขั้วนะฮะแล้วก็หลายคนก็ออกมาฟันธงชัดเจนนะว่าหลังวันที่สามเนี่ยแกนนำรัฐบาลเนี่ยน่าจะเป็นเพื่อไทยนะแต่ผมมองต่อไปอีกว่าหลังจากนั้นฮะหลังจากที่ เพื่อไทยโดยคุณยิ่งลักษณ์หรือจะเป็นใครก็แล้วแต่มาเป็นผู้นำเนี่ยมันจะเกิด อะไรตามมาอีกอาจารย์
ผมผมผมอาจจะมองต่างกับคุณ <laughs> รัชตะนิดนึง
ครับเชิญฮะ
คือไม่ว่าจะเป็นทางประชาธิปัตย์ก็ดีหรือเพื่อไทยก็ดีเนี่ยเพื่อไทยชนะเลือกตั้ง
ครับ อืม
ได้คะแนนระดับอันดับหนึ่งนะ
ครับ
ผมก็ยังมองว่าเขาไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้
อืม
นะครับ
ครับ
เพราะอะไรเพราะเพื่อไทยเนี่ยก็มีจุดอ่อนหลายตัว
ครับ
โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่อง การหมิ่นสถาบันนะการจับจ้วงนะ
อืม ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่
ครับ
ที่ร้ายแรงก็คือ การที่จะ นิรโทษกรรมให้ทางพันตำรวจโททักษิณชินวัตร
ครับ
นะครับแล้วก็ ไปข่มขู่
ฮะ
ข้าราชการจะย้ายผู้วงผู้ว่า
ว่าเยอะ
และที่สำคัญคือเนี่ย วันนี้
ฮะ
ที่คุณอภิสิทธิ์ไปลง
ครับ
ไปลงพื้นที่ที่สำโรงอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็โดนคนเสื้อแดงเนี่ยออกมาล้อมรอบมาใช้คำด่าคำ
คือคือคืออาจารย์มองว่าถึงแม้ว่าจะได้คะแนนเสียงข้างมากก็ตามนะฮะแต่ในเรื่องของการจัดการหรือการจัด
ครับ
จัดตั้งรัฐบาลอาจจะต้องมีปัญหาแน่นอน
แน่นอนเพราะว่าลักษณะของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็น
นะครับ
เหมือนอันธพาลการเมืองมากกว่าใช่ไหมฮะสังเกตดูนะฮะอย่างคนเสื้อเหลืองเนี่ย
อืมครับ
ผมก็ไม่ได้เข้าข้างคนเสื้อเหลืองนะ
ครับ
เวลาออกมาชุมนุมออกมาหรือเขาจะไป
แสดงความคิดเห็นต่าง
เขาไม่ได้มีความรุนแรงอะไรที่
ๆอืม
ที่จะไปใช้กับประชาชนหรือไปด่าไปตะโกนอะไรไม่มี
คือคือพูดง่ายๆว่าแสดงอยู่ในกรอบของเงื่อนไขกฎหมาย
ครับ
ครับ
แล้วเกี่ยวกับเรื่องประชาธิปไตยจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่อย่างสมมติว่าคุณอภิสิทธิ์เขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปประชาสัมพันธ์หรือไปหาส่งหาเสียงอะไรของเขา
ครับ ครับ ที่ไหนก็ได้ในใน
ในประเทศไทย
ราชอาณาจักรครับผม
ใช่ไหมไม่ใช่ไปยืนด่าไปตะโกนด่าเขาไปอะไรเอาของไปขว้างเขาอะไรมันไม่ใช่ลักษณะของคนที่มีอารยธรรมที่เป็นประชาธิปไตย
ครับ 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 ครับ
นะครับ ทำให้ประชาชนเนี่ยเขามองเห็นว่าเออนี่นะถ้าได้พรรคนี้เข้าไปนะโอ้นี่ขนาดยังไม่ได้เป็นรัฐบาลนะใช่ไหมโอ้มันยังขนาดนี้เลย
ฮะ ครับ คงคงจะปวดพอสมควรครับ
แล้วถ้าหากเป็นรัฐบาลแล้วจะขนาดไหนเนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับ นี่ผมขออนุญาตคุณผู้ชมนะฮะมาตรงนี้โฟกัสในพื้นที่สักนิดหนึ่งครับอาจารย์นะ
ครับ
ภาคเหนือนะภาคอีสานภาคกลางแล้วก็ภาคใต้นะครับภาคเหนือเนี่ยก็ต้องต้องยอมรับนะอาจารย์ว่าคะแนนส่วนใหญ่ก็จะไปทางพรรคเพื่อไทยนะครับในส่วนของภาคอีสานนั้นก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพรรคเพื่อไทยนะฮะแล้วก็ภูมิใจไทยแล้วก็ที่อุบลนั้นอาจจะมีประชาธิปัตย์อยู่บ้างพอสมควร
ครับ อ่าครับครับ
นะครับส่วนภาคตะวันตกนั้นหรือภาคกลางนั้นแน่นอนนะเพื่อไทยแล้วก็อาจจะมีชาติไทยพัฒนา
ชาติไทยพัฒนา
นะครับหรืออาจจะมีชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินนะส่วนทางใต้เนี่ยอาจารย์ฮะ
ตะวันตกน่าจะมีประชาธิปัตย์บ้างนะ
บ้างบ้างอย่างเช่นจังหวัดตากนะฮะนะฮะจังหวัดตากซึ่งเป็นพื้นที่เดิมนะหรือจะเป็นลพบุรี
บ้างบ้าง ครับ ครับ ครับ
ก็ตามซึ่งขับเคี่ยวกันมาก
ครับ
นะฮะส่วนทางใต้นะอาจารย์อาจารย์ทางใต้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์ทีนี้มันมีสามจังหวัดนะฮะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ มีมาตุภูมิ
มาตุภูมิเข้ามา
ครับ
อาจารย์คิดว่าระหว่างมาตุภูมิประชาธิปัตย์แล้วก็รวมถึง
ชาติไทย
ชาติไทย
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยฮะขอไปอาจารย์มองว่าจะสามารถแย่งพื้นที่มาได้บางส่วนไหมอาจารย์
นะฮะ ผมผมมองว่าน่าจะได้บางส่วนนะโดยเฉพาะพรรคมาตุภูมิของทาง
ครับ
ทางพลเอกสนธินะครับ
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วทางพลเอกสนธิเนี่ย
ครับ
ลงพื้นที่สม่ำเสมอนะ
อืมอืม
ผมว่า ตามข่าวที่ทราบนะครับ
ครับ ครับ
จะไปเกือบทุกมัสยิด
ครับ
นะครับโดยเฉพาะของชาวมุสลิม
คือหมายถึงชูในเรื่องของมุสลิมเป็นหลัก
ครับ แล้วมุสลิมก็ไม่น้อยนะทางใต้แล้วก็แม้กระทั่งในกรุงเทพหรือในตามภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคเหนือก็พอมีมุสลิม
ครับ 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 ครับ
แล้วก็สิ่งที่คุณ พลเอกสนธิทำไว้เนี่ย
ครับ
ในช่วงหนึ่งที่สามารถไปสกัดกั้นไม่ให้ทางกระบวนการของทักษิณเติบโตนี่ผมว่าก็ยังมีคนเล็งเห็น
ครับ ประโยชน์ตรงนี้อยู่ความสำคัญ
ถึงความสำคัญหรือประโยชน์ของคุณสนธิอยู่นะ
ครับครับนะฮะก็เป็นประโยชน์พอสมควรครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการสู้เพื่อบ้านเมืองนะครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นทุกวันอาทิตย์ในช่วงหนึ่งทุ่มตรงถึงสามทุ่มนะฮะเดี๋ยวเราก็จะรออีกหนึ่งท่านนะฮะมาชั่วโมงที่สองมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
โหวต no no โหวต no นะครับ สำหรับข้อความก็พิมพ์ เอส ที นะฮะแล้วก็ส่งมาที่สี่ สี่ สี่แปดเก้าครับแล้วก็ศูนย์สี่ตัวนะครับเดี๋ยวผมกับอาจารย์ ป่าร่มนะครับพักสักครู่ครับแล้วก็กลับมาชั่วโมงที่สองครับ